สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกคลิปนะฮะกับก้านมะยมทีวีนะครับวันนี้ได้ข่าวว่าค้อนมาลงแล้วนะครับเราจะมาเปิดกาชาเล่นกันนะ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณสัก300กว่าโลแหละประมาณนั้นนะฮะก็ประมาณ 3,000 เกือบๆ 4,000 ใบนะเดาๆอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับอันนี้ผม voice over นะเสียงอาจจะไม่ตรงภาพเท่าไหร่ โอเค ไปลุยกันเลย ลืมบอกว่าคลิปนี้นะครับผมเปิด auto Legendary เลยนะเพื่อที่จะหาตัวทองนะฮะ ล็อตแรกผ่านไปครึ่งทางเริ่มคันหัวแล้วเริ่มคันหัวแล้วฮะ แวะรับของจากกิจกรรมเพิ่มก่อนนะเดี๋ยวลุยต่อ แล้วทองตัวแรกของเราก็มาแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นตัวอะไร ก็เป็นตัวแอดทองนะครับเป็นมีดคู่นะ หลังจากนั้นนะครับผมก็เปิดรันยาวเลยครับเพื่อนๆนั่นก็ไม่ได้อะไรนะก็ได้แดงมา2ตัวนะครับแล้วก็ที่เหลือก็เป็นฟ้าเขียวขาวทั้งหมดเลยนะก็ค่อนข้างเกลือนะแอบใจแป้วอยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ ทีนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการผสมวัตถุดิบกันแล้วนะครับเรามาลุ้นกันที่ตรงผสมกันดีกว่านะ ก็อย่างที่เห็นนะครับเปิดไปหมดเกือบ400ใบได้มาเท่านี้นะฮะแต่คอลเลกชันก็โตอยู่นะเพราะว่าได้ตัวฟ้าใหม่ๆพอสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาผสมกันนะครับ ตอนผสมผมนี่โคตรมันเลยนะเพราะว่าจำนวนมันเยอะมากนะเพื่อนๆเวลาผสมนี่มันก็จะสนุกหน่อยนะครับ ยาวอ่ะ ทีนี้เราก็จะมาผสมตัวแดงกันนะครับก็ผสมอยู่หลายรอบอยู่เหมือนกันนะ อันนี้เป็นตัวค้อนแดงนะครับเป็นตัวใหม่นะฮะเป็นค้อนตัวผู้หญิงนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับก็รับแดงฉ่ำๆกันไปนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปรอผสมตัวทองกันต่อเลยนะครับ โอเคมาผสมตัวทองกันนะครับ ประเดิมก่อนเลย5ดอก
No.
มาแล้วครับ ทองตัวที่2ของเรานะครับ ก็จะเป็นตัวพระนะ อาชีพพระนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวที่ผมอยากได้นะครับ เพราะว่าผมจะเอามาฟาร์ม แจ๋วไปเลยนะครับ ตัวที่2ของเราได้เป็นพระนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดรับปกตินะ แต่ทีนี้มันเหลือได้อีกทีเว้ยเพื่อนๆ ก็เลยได้ลองอีกครั้งนะครับ และก็มาแล้วครับ ทองตัวที่3ของเราในวันนี้นะครับ เป็นแบ็กเมดนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะ ที่ผมคาดหวังกับมันมากว่าจะได้นะครับ ไม่ได้ค้อนไม่เป็นไรนะวันนี้ แต่ได้แบ็กเมดมาแล้วก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ ผมสามารถเอาตัวไปฟาร์มล่อนจอนที่ไหนก็ได้แล้ว สนุกกว่าเดิมแล้วทีนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ วันนี้ happy นะฮะ ทอง3ตัวนะ เป็นตัวที่อยากได้2ตัวด้วยกันนะครับ ส่วนไอตัวแอดนี่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ แต่ได้มาก็บุญแค่ไหนแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามก้านมะยมทีวีกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ